เอามาในบ้านบ่
โอ้ย
สิได้พี่ สวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับพ่อซ่องแม่น้องเปลวอีกแล้วเนาะ มาพบกับพ่อซ่องแม่น้องเปลวในมื้อนี้เนาะแม่น้องเปลวกะ บ้านเขาคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่าแม่น้องเปลวบ้านแล้วแล้วมานั่งพักบัดเลย เสมอยก่อนเนาะแต่เพิ่นก็คาดได้พ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ทางป้าเขาเพิ่นก็ยังบานอยู่เนาะ แต่แม่น้องเปลวขอพักก่อนเมื่อยแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงเนาะให้พี่น้อง เฮ็ดตอนเที่ยงเอา <laughs> น้ำมันเบิดบ่เนาะเห็นเพิ่นจอดรถแต่พอ อ่าพอ น้ำก็บ่ได้ลงมากินซ้ำเนาะ โอ้ น้ำก็ไปลงมากินซ้ำบ่ปะ เอ้ยสบายดีเด้อ <laughs> นั่งตากแดดเดียวแหละเจ้าละ <laughs> ข่อยเมื่อยแล้วข่อยนั่งพักก่อน โอ้นั่งมุดแดงดินกับมุดแดงกันยังไต่กันอยู่ ฮะ
มาเลย
<laughs>
อืม
เป็นไรหิวน้ำ
อืมมีดิ
บ่มีแล้ว <laughs> จมอยู่เลย
นี่เป็นยังไง
ใช่ น้ำให้น้ำป่าบ่อน
อ่า
กินด้วยแล้วนี่
อะไรยาได้ชิมเลยนี่
<laughs> กินแล้วนะ พากันลงมาไอ้กระติกน้ำแข็งมันจะหิวลงมาติ
บ่ตุ๊ดแล้วเด้ให้นะ
<laughs>
ก็ถือตุ๊ดไปซะ
เพิ่นเมื่อย
หินอ่อนอยู่ก็ได้ แข็งอยู่บ่อนบ่ล่ะ
จักน้ำเพิ่นนี่บ่ได้ยินจมตัวนี้ บ่แข็งบ่ได้นะบ้านน่ะ <laughs> ตูดตูดไปอยู่ <laughs> คือเลิกอยู่เลย
บ่แข็งก่อนกี่ไดนั่นอยู่
เออก็สิไถชุ่มอยู่
ให้นั่นแข็งอยู่ด้วย
ก็หายนี่ก็จะแข็งว่ะนิ่มบ่ตัวนี้
อืมมันแข็งอ่ะแข็ง
เป็นโพนเลยเนาะ
อ่าโอ้
กินเป็นโพน
โหหลักมือถึงจะแตกก็ด้วยน้ำนี่วะ ตามที่หัวแตกน้ำ
โอ้เนาะพากันเฮ็ดเวียก แข่งแดดวะจักสามปีแล้ว ต่างขึ้นอย่าง ป่าวานกับแมงเปียววานพุ่น ป่าปัจจุบันเป็นแบบนั้นป่าปัจจุบันปิ้นเนาะ <laughs> ปัจจุบันถอยหลังเนาะทางป่าแมงเปียวปัจจุบันเดินหน้าไปเลย <laughs> เพิ่นมักถอยหลังเพิ่นนี่เนาะ บอกให้บ้านเดินเดินหน้าไปโลดสิบ้านถอยหลังอยู่ <laughs> เฮ็ดแปลกหมู่แล้วเจ้านี่เนาะไงเด้
ไก่ให้สาบอยู่ตัว
จากน่ะกินไปก่อนเลย
มันเป็นไก่หลอดหอบ่
น่าจะเป็นไก่เพื่อนได้ผู้ภาคหน้าเพื่อนแต่เบิ่ง
เดี๋ยวฟังบ่
อืม
ไปเที่ยวมากินชั้นนะบ่
<laughs> ฉะอยู่นะติ
หาย
อืมเป็นยังข่าวมันนี้คือบ่มีหัวแล้วค่ะ อืมถอยหลังกับใครอยู่บ่มีต่อไม้ทางหลังเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อลาวบ้านมันบ่ได้คือกันได้ แล้วสิบ้านแบบบ่ทิทันซะหน่อยแมงเปียวบ้านสิเก็บกำมือเผือกเผือกเผือกไปเลย <laughs> ของไผได้สิงามเนาะ <laughs> โอ้ย
ลองเบิ่งใครจะได้หลาย
น้องเมืองเนาะ ชงชายจะมาสิแพ้พูดถอยหลังใช่ไหมจ๊ะ
สีมือใครสิขึ้น
<laughs>
ถ้าใส่ปุ๋ยก็ใส่ซ้ำกันนะเฮ้ย
ใช่ทำกันแล้วติ
เออใส่ซ้ำกันนะบ่ ผู้หนึ่ง สี่กับผู้หนึ่งสองอ่ะ
<laughs> ว่าสิจูดอีกอยู่แย่มันอันนี้มันแดดกาอยู่
กล้ายังจูดแล้ว
อย่ามันปิวเลย
อืม
บ่ปิวบ่
บ่ มันถ่ายงานนั่นแหละลงไปบ้านตัวนั้นเหรอไปบ้านตัวนี้ได้บ้านแน่หรือบ้านทั่วได้
ยังนะ <laughs> อาชิมานี่
เออบ้านทั่วไหม บ้านทั่วได้ไปบ้านตัวนั้น เห็นไหมไผที่ถ่ามัน ตัวไอ้คำมันน่ะก็เข้าเมืองเติบได้
นวันว่าได้ค่อยทีไปได้
ธรรมดา
อืม
วัดขึ้นโชว์ ปีนั้นแต่งเฮ็ดพาดสองลบเน่าหมด
อืม โอ้โหแดดแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดอย่างนี้ พอแล้วลูกเห็ดยังอะนะเข่าปนจังอะนะ บ่ เข่าปนจังอะนะ มันคนละแนวกันได้นะชุมเจ้าบ้านให้ยังป้าบ้านแนวได้ได้นี่ อ้าวชุมเจ้านี่ อ้าเตอ เซ่ไหนป้าเนาะ อ่ะสบายดีลูก
สวัสดี
มันโมเมนพันธุ์อันนี้ผู้ป้าเอ้ย ร้านผสมพันธุ์ให้แล้วเข้านะ ร้านผสมพันธุ์เข้าให้ได้นี่ เข้างั้นเข้ารอยุ่มกันมื่อนี่ อย่าเฮ็ดผู้คุณแปลข้าวแรงผู้ผู้ ผู้แปลน้ำป้าผู้ โอ้ยสบายดีลูก
สบายดี
อันนั้นโมแมนลูกโมแมน เดี๋ยวรอเอาน้ำป้า จักว่าบ่มาจักมาเบิ่งเอานี่
แม่หมวกมา หมวกป้า
มาเบิ่งเอานี่ล่ะ <laughs> จักแล้วคือเห็นถือมาแต่พุ่นบ่ได้บ้านว่าพุ่นน่ะ <laughs>
ถือว่าใช่หรือ
กูก็เห็นถือขึ้นมาแต่พุ่นเห็นบ้านเจาะเจาะว่าบ่ได้บ้านบ่
โอ้ย
สิได้พี่ <laughs> ซอยกันเนาะนายมือ
เจ้าขำใช่หรือ
อัพข่าวแล้วกระทางแม่ดิเด้ หิวมาบ้านโรเบิร์ต
พันสิบเอ็ดบ่
แมน <laughs> กับพันสิบเอ็ด หมอนี่ก็จะเป็นข่าวงั้นแน่
เขาเขาเขารอเขากลาง
แมนเรากลางผสมกันกัน
แม่
โอ้ยเนาะ
แม่
ดีนะแม่มาทันนี่เนาะ
แม่
ตันเป็นวัดสิ
ได้แม่มาทันนี่ชื่อได้นี่นะ
เป้า
ฮะ พวกแม่เจ้าอันได้น่ะ
หมวกเจ้า
ของป้าบ่ ป้าใส่บ่
ไม่ใช่ว่าถึงหมวกป้า
ป้ามีเด้อป้ามีจะใส่อ่ะมันทอนแดดนะ
มามา
มันทอนแดด
พี่
จะลงมาจะไปใส่เกิบบ่ลูก อ้าห้อนตีนได้ห่ะน่ะ เอ้ยเปลว ขากลับมาเจ้าบ่ได้ถือเกิบลงมาเกิบเจ้าก็ต้องให้น้องถือลูก เอาน้องถือเกิบจะลงมาเจ้าคือบ่ลงมาให้น้อง แล้วเจ้าต้องออกน้องขึ้นเร็วๆ ไปบัดนี้ไปเร็วๆ หานฉันแล้ว <laughs> นั่งอยู่นี่ผู้เดียวบัดนี้ ยินบ่ ป่าเป็นจะเห็นห่างเนาะหลานมาใส่เพิ่มอีก ที่บาทนี่
ปักมันยัง
ฉันไปสิมาลกหม่องนี่ เวล <laughs> พากันลงมาเห็นยังลูกแหละชอบ
มา
หืม
มาป้าแม่ มาป้า มาคนเดียว
เจ้ามาคนเดียวเจ้าน่ะ
เจ้ามันแย่งผัวผู้อื่น เอาก็มาท่วงกับตัว
ขนมมีป้าขนมมีหัวว่าถึงเราอีก
จะจมมาใช่ที่
เอา
เออ
หิมาจมอยู่หิมาจมใกล้ๆแม่พี่
เกิดไปเละ เจ้าจะคือเกิดเอื้อยมากเอื้อยก็ไม่เอาแล้วเนาะ เกิดเจ้าของก็มีอยู่บ่เอา
แล้วเผื่อมารอดูเงินเอาอยากได้เดี๋ยวนะ
ฮะ
หันจากนักเรียนท่านนะ เอาเจน้ำให้ทำอะไรเพื่อน
คือ
จะว่าว่ายัง
สองคนสองคนเขายังได้เงินนะนะ
ยังไม่ได้มีบ่
แจ้งว่าอย่างไปเอา
เกิดโรงเรียนบ่มีบ่ อืม
เก็บเอาหน่อยมี
เกือบ
เกิดห้าน่ะบ่มี
เกือบคู่สีดำมันเด้แม่ซื้อให้ได้ค่ะ
แม่เสื้อหายไม่ขาด
มันขาด
คือสิขาดไว้แท้
แล้วเรือป่านะมันเฮาเรา
มันเกิดจะได้เกิดป้าแล้วบัดนี้
ป่าหมาป่ารัดหมาป่ารัดนะมาเห็ดเกิบเฮา
เออ
อ๋อมาบ้านรัดไปเห็นเกิบเจ้าบ่ดูบ่ ไม่ได้ขาดบ่
ห
จืออยู่เนาะ
เกิบเฮา
มาประหลัดแหนเกือบเพิ่นขาด
มาเก็บขาดเปิดเตือนป่าน่ะ
เออเราอยู่เพื่อนป้าบ่
หนักหัวกระกายนะเงาสิไปก็
ตั้งใจฟังกันเรื่องพี่น้องเอ้ย
แต่เงามันคำหนาควายดู
<laughs>
นะ หนาเพิ่นไปตากแดดนะ
พ่อยังเด้
ผู้แม่นางตั้งใจฟังตั้ง
หอยเกิบ
จะตั้งจอยังบ่เข้าใจ น้ำอยู่ผู้เดียวขนาดล่ำหูโมหูโมหูเรื่องน้ำเลย
เคยรับอีหยังดิ อ้อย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 เยอะ เรื่องของเรื่องคือเกิบ
เกือบเพิ่น
คือเกิบ
หมากัด ประจำตัวหมากัดผู้ใดตัวแม่ชื่อให้ใหม่เลยจะอยู่ใส่
นี่เฮ็ดป้าเลยมันนี่มาประดัดครับเกิดเพิ่นไป
อืม เกือบสุดชูสีแดงอะเนาะ
อ่าแม่นคาดบัดนี้
จัดการปลารัดเด้อดิเด้อ ขึ้นไปกินไอติมปลารัดพู ยินว่าเวล ข้าหมาจะกัดเกือบเฮาสิจะเอามาเลยสิ
อา
<laughs>
ปา
ไปหาป่นกินในไอติมเพื่อนปลารัดไป
นานาเน จุดไฟป่าดัด
ให้จุดไฟมาละ
นาป่าดัดไป
ให้จุดไฟประหลัด
เออเพื่อนปลารัดขายไอติมได้เพื่อนปลารัด
เดี๋ยวไปชื่อไปไอติมให้ประหลัดเนาะ
ฮ้อนๆที่สั่งให้ปลารัดเอาลงมาส่งเลยดิโอ้ยฮ้อนเด้สิปลารัดมาส่งไอติมแน่สิ
โทรศัพท์โทรสั่งประหลัดเด้อ เอาไอติมแซ่บๆมากินเด้อ ห่อนช่ำน่ะ
โอ้ฮ้อนเอาแห้งเลย
ห่อนจนมาปวดหัว
ว่าจะไปคุ้มไพ่สีกันน่ะหมดแล้วบ่ หมดแล้ว
เอาข่าวไว้ดีนะเจ้า
นี่ <laughs> จะดีบ่ดีนะอยู่หันนั่นนี่ ฮ้อนฮ้อน เจ้าชินางอยู่นี่บ่ดุ ฮะ มาเวล
หนาเขายังไม่ได้ใส่หมวกเขาหนาเขายังไม่ได้ใส่หมวก
เจ้ายังไม่ใส่หมวกได้หมวกเจ้าเนี่ย
หมวกเขารู้ว่าหมวกพอ
แดดฝนสิตกบ่เราให้พี่น้องเอ้ย
เด็กใกล้ชิตุก
ฝนสิตกบ่ดุ
อืม
เอ้าเนาะ ห่อนแห้ง
หอนแห้งเหงามือนูน
อืม อยากมานอนเด้ติ จะคือว่านอนแม่เฮ็ดเวียกแน่อยู่เลยโด
อืม
จะได้แม่สิไปคุมไผใส่ไอ้ กอไอ้ยังก็กอขี้เหยื่อก่อน
อ๋ออยากจบมือน้ำ อยาก อยากจบมือก่อยห้องเรือนเลย
อยากให้แม่เมื่อก่อนจะอยู่เฮือน
อืม เมื่อก่อนเรือนต่อเจ้าอูนะ
เออ อยากมานอนอูได้
อืม
ตาสิมืดบ่ขึ้นได้บ่
อืมป้าสิเกิดเลย เราให้แม่มาส่งเขาหย่อนคนมาหลอกเขาเราเขาหลับมือคนเดียว
เมื่อคนเดียว
อืม
ยังคนมาลักสิบ่
อืม
ยังคนจับบ่
อืม
ไผสิมาจับน่ะอยู่กลางทุ่งนี่น่ะ
มันถูกอย่างเบอร์น้ามาคนเดียว
อืมเหือแตกเหือแตนหัว อ๋อลงมาแล้วบ่ลงมา เพิ่นลักลงมาแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยก่อนแม่สิเห็นก็ฮอดโตแม่เลย <laughs>
ให้เห็นแม่ให้เห็นแม่หน่อยที่
โห มันในป่าป่าบ้านเขาโห โหไอ้หลายก็ไถนาโห บ่เถาทองก็ คนคาดไอ้หลายคนไทยป่าคนวาน อืม เดี๋ยวฝนตกลงมาเนี่ยมันสิเหนียวเนาะให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้เลย
แม่
อืมมือไปถึงดอกนะเบิ่งฮะ
โอเค
ถึงยางม่วงจ้ะนี่บ่
แต่หมอนท่านลูกพูด
มันจะล่มบ่
อืมท่านลูกพูดเรา ให้
โอ้เบิ่งแน่นี่นะเจ็บได้นี่ แม่เคยได้ยินเสียงแว่ เบิ่งฮะ แว่ขาสวนได้นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวไปคุ้มไผ่ใส่ไอ้ต่อไม้อีกก่อนไปพี่น้องเลย อ่า วันนี้ก็บ้านข้าวคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเลย อ่ะ
แม่ว่าอยากรู้อย่างนี้
โอเคเนาะสำหรับวันนี้เนาะแม่น้องเปียวก็จะขอลาไว้พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่น้องเปียวสำหรับมื้อนี้สบายดีเด้
แม่ แม
อ
่